งั้นปัญหามันอยู่นิดเดียวว่าทําอย่างไรเราจะสามารถรู้ความจริงของกายของใจว่ามันคือตัวทุกข์ถึงวิธีแล้วนะวิธีการนะฮาวทำอย่างไรล้ะเราจะสามารถให้จิตใจเนี่ยมันรู้ความจริงของกายของใจว่ากายนี้คือทุกข์ใจนี้คือตัวทุกข์ทุกวันนี้ไม่รู้ทุกวันนียเราจะรู้สึกว่ากายเนี่ยทุกข์บ้างสุขบ้างใจนี้ทุกข์บ้างสุขบ้าง บางคนก็คิดหนักเขาอีกว่าพระพุทธเจ้าสอนว่ารูปนามเป็นทุกข์กายใจเป็นทุกข์นะมองโลกแง่ร้ายตัวเองแหละมองโลกแงด่ดีนะเลยคิดว่าคนอื่นมองโลกที่มองตามความเป็นจริงนะั้นเป็นการมองแง่ร้ายนะตัวเองก็ฝันเฟื่องอยากจะให้ร่างกายไม่ทุกข์เงี้ยฝันเฟื่องทนไม่ได้เลยที่จะได้ยินว่าร่างกายนี้เป็นทุกข์อยากให้จิตใจมีความสุขนั้นทนไม่ได้ที่จะรู้ความจริงว่าจิตใจนี้คือตัวทุกข ศาส,สนาพุทธไม่ได้มองโลกแง่ร้ายศาสนาพุทธมองโลกตามความเป็นจริงนะสิ่งที่โลกก็คือรูปธปรรมเรียกว่าโลกก็คือรูปธรรมกะนามันรนะรูปนามคือกายใจเรานี่พูดภาษาไทยง,ง่ายๆนะแต่ไม่ตรงกับคําบาลีจริงๆคําว่ารูปกระนมเนี่ยไม่ตรงกับคําว่ากายกระใจทีเดียวหรอกนะเลื่อมๆนิดหน่อยแต่ว่าอาศัยภาษาที่พวกเราพอจะรู้เรื่อง ถ้าพระพุทธเจ้าชี้บอกว่ารูปนามนี้เป็นทุกข์แล้วจบแค่นี้ก็ต้องบอกว่าพระพุทธเจ้ามองโลกแง่ร้ายเพราะไม่มีทางออกให้เราชี้แต่ปัญหาแต่ไม่มีทางออกแต่นี้ท่านสอนวิธีนะที่จะทําให้จิตเหล่านี้ฉลาดรู้ความจริงว่ากายนี้ทุกข์รู้ความจริงว่าใจนี้ทุกข์ได้งนั้นไม่ใช่เรื่องการมองโลกแง่ร้ายแต่เป็นการท้าให้ลองพิสูจน์ด,ดูว่าจริงหรือไม่จริง ลองมาเดินในเส้นทางที่พระพุทธเจ้าสอนดูนะแล้วมาดูว่าผลที่เห็นนะจะตรงกับที่ท่านบอกไหมว่ากายนี้ทุก์ใจนี้ทุกและถ้าเห็นผลตรงนี้แล้วเนี่ยจะเข้าถึงสันติสุขที่แท้จริงอะจริงหรือไม่จริงอันนี้จะรู้ด้วยตัวเองเลยนั้นท่านไม่ได้ฝันลอยๆนะบางคนชีดว่านิพพานเป็นโลกอุดมคติเป็นยูโทเปียเอาไว้ฝันฝันเอาไว้หลอกให้คนทําความดี นิพพานไม่ใช่ความฝันนิพพานเป็นสภาวะธรรมซึ่งมีตัวตนจริงๆมีลักษณะเฉพาะของมันคือมีสันติลักษณะวิธีที่จะเข้าถึงสัมผัสพระนิพพานได้ใจที่สิ้นตัณหาสภาวะที่สิ้นตัณหาเนะี่ยจะสัมผัสพระนิพนพานได้จิตจะสิ้นตัณหาได้จิตต้องหายโง่คือทำลายอวิชชาความไม่รู้ลงได้ อวิชาก็คือความไม่รู้ในตัวทุกนี่แหละตัวแรกเลยไม่รู้ทุกนะเพราะไม่รู้ทุกไม่รู้สมุทัยไม่รู้นิโรธไม่รู้มัคเชื่อมกันไปหมดเลยถ้ารู้ทุกตัวเดียวนะก็ลาสมุทัยแจ้งนิโรธคือแจ้งนิพพานเกิดอริยมัคในขณะจิตเดียวด้วยงั้นะถ้าพลาดไม่รู้ทุกก็คือมีสมุทยนะัยไม่เห็นนิโรธนะไม่เกิดอริยมัตนะแต่ถ้ารู้ทุกเมื่อไหร่ พระราสมูไทยแจ้งนิโรธเกิดอาียมักไม่นั่นเลยการรู้ทุกข์นเป็นศาสตร์ที่สําคัญมากน,นี่ฝนฟ้าเริ่มมาแล้วไฟดับไฟละยุ่งเลยวันนีน้สังเกตใจไหมเพราะหลวงพ่อบอกว่าไฟจะดับฝนจะมาใช่ไหมรู้สึกไหมใจเริ่มขมวดบางคนไม่ขมวดว่ากลัวว่าจะไม่ได้ฟังธรรมะนะกลัวว่าเดี๋ยวไปเข้าแถวกินข้าวแล้วจะลําบาก พวกนี้มองการใกล้นี่ยแต่ละคนจะกังวลไม่เหมือนกันยังไม่เหมือนกันแล้วแต่จะปรุงไปการรู้ทุกเนี่ยรู้ด้วยอะไรรู้ด้วยปัญญารู้ด้วยปัญญานะไม่ใช่รู้ด้วยตาด้วยหูด้วยจมูกด้วยลิ้นด้วยกายด้วยใจรู้ด้วยปัญญาในการรู้สภาวะธรรมเนี่ย นะรู้ด้วยตาด้วยหูด้วยจมูกด้วยลิ้นด้วยกายด้วยใจนะนี่เราจะต้องมาศึกษานะแล้วพัฒนาเครื่องมือพัฒนาปัญญาขึ้นมาถ้ามีปัญญาขึ้นมาก็จะรู้ความจริงของกายของใจว่ามันเป็นตัวทุกข์ได้ถ้าไม่มีปัญญาก็ไม่เห็นนะปัญญามีหลายระดับ ปัญญาที่ไม่ใช่เรื่องการปฏิบัตินะปัญญาจากการอ่านปัญญาจากการฟังอ่านหนังสือธรรมามากๆฟังเทศเยอะๆเรานึกว่าได้ปัญญาเราเกิดความเข้าใจระดับหนึ่งขึ้นมาที่จริงมันไม่ใช่ปัญญาของเราเป็นปัญญาของพระพุทธเจ้าปัญญาของครูบาอาจารย์สิ่งที่เราได้มาจากจริงๆจ,จ,จากการฟังนะคือความจํา เราแค่จำความรู้ของคนอื่นมาเท่านั้นเองปัญญาอีชนิดหนึ่งเกิดจากการคิดใช้เหตุใช้ผลวิเคราะห์เอานรืออาจจะผิดเรื่องอาจจะถูกก็ได้ปัญญาจากการคิดนี้หนึ่งยังเชื่อถือไม่ได้ปัญญาจากการอ่านการฟังปัญญาจากการคิดยังไม่ทําให้เราเห็นทุกปัญญาที่จะทำให้เราเห็นทุกอย่างแจ่มแจ้งเรียกว,ว่าภาวนามะยะปัญญา ปัญญาที่เกิดจากการเจริญสติเจริญปัญญานะพัฒนาสติปัญญาขึ้นมาแล้วไปเห็นความจริงมีคําอยู่สองคำสติและปัญญานะอย่างเคยได้ยินคําว่าสติปัฏฐานไหมรู้จักคาว่าสติปัฏฐานไหมในสติปัฏฐานเนี่ยนะมีการปฏิบัติสองระดับเบื้องต้นปฏิบัติให้เกิดสติเบื้องปลายปฏิบัติให้เกิดปัญญานะมีสองสเต็ป วิธีปฏิบัติให้เกิดสตินะทำไมต้องมีสติสติเนี่ยเป็นสภาวธรรมเป็นองค์ธรรมที่ทำหน้าที่ระลึกรูนะ้ความมีอยู่ของกายระลึกรู้ถึงความมีอยู่ของจิตใจก็เมื่อเราจะเรียนเรื่องทุกข์นะว่าทุกข์อยู่ที่กายทุกข์อยู่ที่ใจเนี่ยกายเป็นทุกข์ใจเป็นทุกข์เนี่ยถ้าเราไม่มีสติเราก็คือเราลืมกายเราลืมใจเราจะเรียนอะไร เราก็ไปหลงอยู่ในโลกของความคิดความฝันเงั้นเบื้องต้นนะสติจําเป็นจําเป็นมากเลยเราต้องรู้สึกตัวได้ถ้าเราไม่รู้สึกตัวเนี่ยเราจะมาเรียนรู้ความจริงของตัวเองของกายของใจได้ยังไงมันลืมไปแล้วรู้จักใจลอยไหมใจลอยเวลาที่ใจลอยร่างกายเราก็ยังอยู่ใช่ไหมแต่เราไม่รู้สึกเวลาที่ใจลอยความสุขความทุกข์มันก็มีอยู่แต่เราไม่รู้สึก งั้นความไม่มีสตินะใจมันล่องลอยไปมันมีกายลืมกายมีใจลืมใจถ้ามีกายก็ลืมร่างกายมีจิตใจก็ลืมจิตใจนีไม่มีสติสติตัวนี้ไม่ใช่สติธรรมดาอย่างเขียนป้ายไว้ข้างถนนนะบอกขับรถให้มีสติดื่มสุราทำให้ขาดสติอะไรเงี้ยชอบแป้นป้ายไวไอ้สตินะสติธรรมดาสติที่หลวงพ่อพูดถึงเนี่ยคือสติปัฏฐาน สติรู้กายสติรู้ใจสติที่รู้รูปรู้รรนามนี่แหละเรียกว่าสติปัฏฐาน